ท่านคณะกรรมการครับเด็กคนต่อไปเป็นเด็กที่มีทักษะความสามารถด้านฟุตบอลที่สูงกว่าเพื่อนๆในวัยเดียวกัน แล้วคุณพ่อก็ช่วยต่อยอดความฝันครับทำให้น้องได้รับเชิญจาก Academy ของประเทศสหรัฐอเมริกาให้ไปร่วมทีมเพื่อไปแข่งขันที่สเปน และก่อนที่จะไปสเปนน้องแวะมาซูเปอร์เท็นครับ นี่คือที่คุณพ่อแชท ใน Facebook คุยกับโค้ชของ Academy อเมริกาครับ
โอ้โหตัวใหญ่มาก
สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงกุลิศรา ลิ้มปวะนิชชื่อเล่นชื่อเคสอายุ 12 ปีค่ะมาจากโรงเรียนยอแซฟอุปถัมภ์อู่ทองค่ะ
โอ้โห
เคสเราเคยเจอกันป่ะลูก
ใช่ไหม
เคยค่ะ
คุ้นมาก
ท่านผู้ชมยังจำน้องเคทสาวน้อยนักเตะคนนี้ได้ไหมครับเพราะเธอเคยมาโชว์ทักษะฟุตบอลในรายการเมื่อ 3 ปีที่แล้วครับ
ผู้หญิงเล่นฟุตบอล
ยังไงอะลูกทำไมไปเล่นฟุตบอลได้ยังไงคะ
ก็เห็นป้าเล่นค่ะก็เลยไปขอป้าเล่นค่ะตั้งแต่3 ขวบค่ะ
เรา เปลี่ยนให้น้องเคสเห็นชัดขึ้นครับจากผลส้มเป็นผลเชอรี่ พร้อม ไปครับ
แมตช์นานาชาติมันเกิดขึ้นได้กับหนูแน่นอนครูเชื่อมั่นค่ะครูจะคอยเชียร์อยู่ริมจอนะคะขอบคุณมากลูก
โอ้โห อย่างที่ครูพูดว่ะ
ขนลุกเลยอะ
อย่างที่ครูพูดอะ
แล้วมันก็เกิดขึ้นจริงแล้วอะลูก ไหนเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมคะอะไรที่ยังไงเนี่ยตอนนี้ที่กำลังจะเตรียมตัวไปต่างประเทศยังไงคะ
ก็คือคุณพ่อค่ะส่งโปรไฟล์ไปหลายๆประเทศค่ะใน message Facebook อะค่ะแล้วก็มีสโมสรในอเมริกาค่ะเปิดอ่านค่ะแล้วเขาก็ติดต่อไปค่ะแต่ว่าเขาจะให้เคสไปตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วค่ะ ปีที่แล้วโควิดมันแรงก็เลยไม่ได้ไปก็เลยได้ไปปีนี้ค่ะ
โอ้โหแล้วฟุตบอลหญิงที่อเมริกาเนี่ยเขาให้ความสำคัญกันมากๆเลยทีมอะไรลูกที่รับเราไปตอนนี้เนี่ย
International Prospect Academy ค่ะ
โอ้โหตอนที่ได้รับรู้เลยว่า Academy เนี้ยเขาติดต่อเรากลับมาเนี่ยตอนนั้นรู้สึกไงบ้างลูก
รู้สึกภูมิใจค่ะตอนแรกก็ไม่นึกว่าเขาจะติดต่อกลับมาค่ะ ตอนนี้ก็รู้สึกภูมิใจที่ตัวเองสามารถข้ามขีดจำกัดตัวเองได้ค่ะ
เขามีข้อเสนอให้เราไปอยู่กับเขานานแค่ไหนยังไงลูก
อันนี้เขาชวนไปร่วมแข่งขันค่ะ2 อาทิตย์ค่ะแล้วพอหนูอายุ 15 ใช่ไหมคะเขาก็จะติดต่อกลับมาให้ไปอยู่ค่ะ
ว้าว
ก็คืออันนี้เหมือนไปทดลองก่อนใช่ไหมลูก
ใช่
ไปทดลองดูฝีเท้าดูทักษะดู หลาย ๆ อย่าง
ครับ
ค่ะ
นี่คือจะไปแข่งที่ไหนคะ
ไปแข่งที่สเปนค่ะในนามอเมริกาค่ะ
อ๋อ
หนูไปรอบนี้นี่ไปคนเดียวเลยหรือคุณพ่อไปด้วยลูก
มีคุณพ่อไปด้วยค่ะ
ก็อุ่นใจหน่อยเนาะเอาล่ะวันนี้นี่
ขาโหดแน่ๆ
เราจะได้เห็น skill ระดับนานาชาติแล้วนะ
International
ความฝันวันนี้อยากได้อะไรกลับไปลูก
อยากได้ทุนสำหรับการเดินทางไปแข่งที่ประเทศสเปนค่ะ
ถามได้ไหมลูกแล้วทาง Academy เนี่ยเขาออกค่าอะไรให้เราบ้างเนี่ย
ตอนไปค่ะตอนไปถึงที่นู่นนะคะเขาออกให้หมดเลยค่ะแต่ว่าเรื่องค่าตั๋วค่าวีซ่าเคสเป็นคนออกเองหมดเลยค่ะ
อ๋อเหรอคะ
ค่ะ
แต่ค่าที่พักค่าอยู่กินอะไรนั่นเขาดูแลให้หมดเมื่อไปถึง
แต่ของพ่อนะครับของพ่อเป็นเงินของพ่อเองค่ะแล้วก็มีเงินเก็บของหนูด้วยค่ะ
อ๋อ อยากจะพับใส่ซองมาให้ตอนนี้เลยเนี่ย
ดีมากๆนะครับแต่ว่าเราขอดูความสามารถของเคสหน่อยว่าจากวันนั้นจนถึงวันนี้เคสพัฒนาไปได้ไกลขนาดไหนถึงได้ไปเตะตาชาวต่างชาติ พร้อมไหมครับ
พร้อมค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วเชิญครับ
สวัสดี
สวัสดีลูก ดีใจที่เห็นหนูเติบโตขึ้น ทั้งส่วนสูงทั้งความสามารถแล้วก็อนาคตท่านผู้การครับ เดี๋ยวเริ่มต้นเนี่ยครับขอให้น้องเคสโชว์ลีลาการเดาะฟุตบอลก่อนทีมงานครับขอรองเท้าสตั๊ดกับขอลูกฟุตบอลครับ เคสเป็นรองเท้าก่อนนะลูก ท่านผู้การครับคือ ก่อนขึ้นเวทีเนี่ย มันจะมีช่วงเวลาที่ทีมงานจะซ้อมแล้วก็หยั่งเชิงน้องด้วยภารกิจบางอย่างเคสเนี่ยผมแอบมาดูตอนที่เขาซ้อมอะเขาเป็นเด็กที่แม่นมากเลยเคสพร้อมไหมลูก
พร้อมค่ะ
โชว์ลีลาเดาะฟุตบอลหน่อยครับ ดึงบอลด้วยเท้าครับ
โอ้โห นิ่ง
Around the world ครับ
โอ้โห
ผู้บอลเชื่องมากครับ 2 ทีติดครับ
นิ่งมาก เหมือนใครเอากาวไปแปะไว้
โอ้โห
เคสลูก
ค่ะ
นี่ถือว่าเป็นการอุ่นเครื่องนะครับ
ค่ะ
ได้เวลาเข้าสู่ภารกิจครับทีมงานครับอุปกรณ์มาครับ อุปกรณ์จัดเตรียมเรียบร้อยแล้วครับท่านผู้การครับ
ครับ
โจทย์นี้แข่งกับกรรมการครับ
เฮ้ย
ใครอยากเจอน้องผม
เฮ้ยเดี๋ยวเอางี้ดีกว่าผมว่าโก้ครับโก้พักดีกว่า
ครับ ฉลาดมากเลย
นี่เขาทำอย่างนี้
เป็นคนที่ฉลาด
เก๋า
ไม่
มาก
ไงเก๋าเก๋าเก๋า
เป็น
ผมกำลังบอกต้องถึงมือผมหรือ
เอ้
ทำเป็น
ย
เปล่า
โยนไปก่อน
ต้อง
พี่หอย
ถึงมือผมหรือเปล่า
เอ้ยโอเคพี่หอยก็ได้ยอม
เอ้า โก้ก่อนเถอะโถ
เรายืนแล้วนี่
ทำไมล่ะ ก็ถูกแล้วไง
เดี๋ยวตกลง
ฮะ
กรรมการโยนไปโยนมา
ไม่ได้โยนตอนแรกผมจะให้เขาแต่เขาก็มาให้ผม
ก็นั่นแหละตอนแรกหนูก็กล่าวว่าจะว่าหนูให้อาวุโสกันดีกว่า
พี่หอยก่อน
อาวุโสกันดีกว่าคือถ้าเราเป็นน้องแล้วทำได้ดีกว่ารุ่นพี่
เดี๋ยวเขาอาย
เดี๋ยวอาย
เดี๋ยวเขาอาย
ใช่ไหมล่ะ
เอ้ย
พี่หอย
ต้องถึงมือพี่เลยเห
น้อง
เอา
รอ
ถ้าเก่งอีกทีผมชวนครูแล้วนะ พี่หอยเชิญครับ
มา
เคสลูกขอบอลไว้นี่ลูก
ทำยังไงครับ
พี่หอยครับพี่หอยยืนตรงนี้ครับ น้องเคสอยู่ตรงนั้นลูกผมให้ทั้งคู่ถอดแมสได้ครับเพราะว่ามันมีระยะห่าง ที่ต้องถอดเพราะว่าเหนื่อยมากครับ
ครับ ฮะ
โจทย์นี้จะเหนื่อยมาก
โกะ พี่ว่าเราอะแสดงศักยภาพดีไหม
หนูว่าอยากเหนื่อยแต่ในเมื่อพี่แบบเอา
อ่ะ
ผมขอภาพสโลว์ช้าๆนะครับ
ครับ
เริ่มต้นคือพอผมบอก
สโลไง
<laughs> โอเค
คุณไหว้เลยคุณบอกมา
อธิบายช้าๆได้ครับช้าๆมาครับวิ่งปุ๊บ
จุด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 เคสช้าๆช้าๆโปรโมชั่นจุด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 
ช้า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 ๆเร็วไป หน้าต้องแย่แกด้วย ปั๊บถึงนี่แล้วยังไง
อ้อมโกพี่อ้อมโก
อ้อมโก ดึบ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 แล้วยัง
อย่างเงี้ยพี่ต้องกันให้ได้
อ๋อเหรอ
ถ้าเกิดสมมติพี่กันได้หรือกันไม่ได้ก็กลับไปเริ่มต้น น้องก็ต้องวิ่งกลับมาแล้วพี่เป็นคนยิง
อ๋อ
ใครได้2ประตูก่อนชนะ
เอา
เคสลูกหนูมาป้องกันก่อนคนป้องกันต้องวิ่งอ้อมโกนะครับเรามากันตรงนี้นะครับพร้อมเตรียมตัว ไปครับ พี่หอยยิงก่อนนะครับ กันได้ครับพี่หอยครับเริ่มครับต่อครับไปครับ หนึ่งครับ
ไม่ทันว่ะไม่ทันว่ะ
น้องได้หนึ่ง น้องได้หนึ่ง พี่หอยทำประตูนะครับพร้อม ไปครับ โอ้ยน้องกันได้ครับ
โอ้โห เข้ากรอบด้วยนะน้องไวมาก
พี่หอยพร้อม ไปครับ
โอ้โห
เฮ้ยเร็วจริง speed ไม่ได้ speed ต้นไม่ได้
กรรมการสองคนน่ะ ช่วยกันไหมล่ะ
เออ
เอาได้ปะล่ะ
ช่วยกันไหมล่ะช่วยกันไหมล่ะ
มาสิ
คนละรอบคนละรอบ
เนี่ย speed มันต้อง
นี่
มันต้องได้
คืองี้พี่ผมแบบขอ continue อ่ะ คือไม่หยุดเลยอ่ะ
ไม่หยุดเลยใช่ไหม
คือไปปุ๊บปั๊บปั๊บใครได้2ประตูก่อนชนะ
มา
เอามาดิ
พี่หอยพักก่อนไหมหนูก่อน
ได้โอ้โหเยี่ยมเลย
เดี๋ยวหนูยิงก่อน
พี่โก้พร้อม
พร้อมครับ
เราลงได้ก่อน
ไปครับ
โอ้โหไกลแท้
ลงได้ก่อน
น้องกันได้ครับคนต่อไปคือน้องเคสยิงนะครับไปครับ
ดีโก้ ไม่ได้เฮ้ยเขากำลังเหนื่อยเขากำลังเหนื่อย
น้องนำ 1-0 ครับ
เหนื่อยแล้วเหนื่อยแล้วเหนื่อยแล้ว
เขากำลังเหนื่อยเขากำลังเหนื่อย
ต่อพี่หอยน้องเหนื่อยอยู่น้องเหนื่อยอยู่
เหนื่อยแล้วเหนื่อยแล้ว
เร็วเร็วเอา
ไปครับ
ไปไป
ไม่เข้าครับชนเสา
เร็ว
ผู้ใหญ่รังแกเด็กเลยครับ
เขาเหนื่อยแล้ว
รีบรังแกเด็กครับไปครับ
กำลังเหนื่อยกำลังเหนื่อย
กันได้กันได้ กันได้กันได้กันได้ต่อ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 
ดีใจมาก
ไปครับ
เหนื่อยแล้ว ก่อนเลย
กันได้ครับ
เร็วเร็วกำลังเหนื่อยกำลังเหนื่อย
ไปใครเหนื่อย
เราเนี่ย
เหนื่อยเลย
ไปครับ ขอยังหนึ่งลูกครับ
เฮ้ย ไม่เป็นไรเขากำลังเหนื่อยเขากำลังเหนื่อยเขากำลังเหนื่อยกำลังเหนื่อยก็ถอยก็ถอยก็ถอย
ไปครับ น้องนำ2ลูกครับ2 1 2 1 2 1 2 1ใครได้3ลูกก่อนใครได้3ลูกก่อนไปครับ
ก็เร็ว ก็
พอแล้ว เขา3-4ลูกพี่
3-4ลูกเหรอ โอ้โหไม่ไหว เร็วจริง เขาสุดยอด โอ้ไม่ไหว
ปิดต้นเร็วมากอะ
นี่ถ้าไม่ได้เอา2ลูกไม่มีทางใกล้กินแล้ว
คือ step เขาเร็วมาก
เร็วมาก
ใช่ใช่ไม่แล้วการไปแล้วการหยุดอ่ะหยุดแล้วเขาดีมากไงของเรายังถลายไปต่อไง
เก่งมากลูกเคสเก่งมากลูก ภารกิจต่อไปครับทดสอบความแม่นยำครับทีมงานครับขอโกครับ
โอ้โหไม่มีทาง
เร็ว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 
นี่คือไม่มีออมเลยใช่ไหม
ไม่ออมไม่ออม
ไม่ออมเลย
ท่านกรรมการครับลองดูโจทย์นิดนึงครับเดาไหมครับ
ก็ ยิงให้โดนเป้า
ครับ
ใช่ไหมฮะ
ครับ
3เป้า ภายในเวลา
นา
ทีครึ่งหนูว่า
30 วินาทีครับ
เฮ้ย โหดไปพี่นาทีครึ่งนี่ก็น้อยแล้ว
ต้องโหดครับเพราะว่าเราอยากให้เขาอยู่ภายใต้ความกดดัน เป็นการฝึกน้องเคสครับเคสลูก ประจำที่ลูก
โอ้30 วินาที
เตะทีเดียวง่ายเลย
เคสพร้อมนะลูก3เป้านี้หนูมีโอกาส5ครั้งจากบอล5ลูก พร้อม ไปครับ ลูกแรก โดนครับ ลูกแรกโดนเลยครับลูกที่2
สบาย
โดนครับ ลูกที่3ลูก แต่เย็นลูกเวลาเหลือเยอะ
บ้าสุดยอดโอ้โหไม่พลาดเลย
โอ้โห
เหลืออีก15
โอ้โห ท่านกรรมการครับสุดยอด คือผมคุยกับทีมงานไว้ว่า
ครับ
ถ้าเขายิงเข้าข้อเนี่ยเราจะขอท้าเขาเกมพิเศษ เคสลูก ยิงชนคาน5ลูกต่อเนื่อง
ฮะ
พลาดไม่ได้เลยโจทย์นี้คือคิดสดๆเลยครับทีมงานครับตั้งบอลครับ
โอ้โห5ลูกต่อเลยเหรอ
5ลูกต่อเนื่องพลาดไม่ได้ครับ
โอ้โห
ลองดูนะลูกโอกาส3ครั้ง เตรียมตัว ไปครับ1โดน1ครับ1โดน1ลูกที่2 2โดน2ครับ
บ้าบอคอยพ่อ
ลูกที่3ลูก โดนครับ
อะไรกันเนี่ย
ลูกที่4ลูก ลูกที่4ขานล่างโดนครับ ลูกสุดท้ายลูกสุดท้ายอีกลูกเดียวอีกลูกเดียว โดนครับ
อะไรกันเนี่ย อะไรกันครับเนี่ย
โอ้โห ท่านคณะกรรมการครับและนี่คือภารกิจสุดท้ายครับทุกโจทย์ในวันนี้มัดรวมกันไม่ยากเท่าโจทย์สุดท้ายครับ ไปดูภารกิจสุดท้ายกันครับ เราไปกันที่สนามกีฬามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตครับ ที่นี่เรากำหนดโจทย์เพื่อท้าทายน้องเคสครับ เคสกำลังวอร์มอบอุ่นร่างกายครับ และนี่คือภารกิจครับ งงครับ ท่านกรรมการครับทีมงานกำลังปั่นรถจักรยานสำล้อครับด้านหลังมีห่วงอยู่ครับสิ่งที่เราท้าทายเคสก็คือว่า ทีมงานจะปั่นจักรยานผ่านหน้าเคสระยะห่างกันเนี่ยคือ30 เมตร น้องต้องเตะบอลที่ย้อยมาตกที่ห่วงในฐานะนักฟุตบอลพี่หอยพี่โกะ ง่ายหรือยาก
ยากครับพี่คือถ้าสมมุติว่ามันอยู่กับที่เนี่ยเรายังกะระยะกะอะไรได้แต่ว่าอันนี้มันเคลื่อนที่อ่ะ
เคสลูกโจทย์นี้ความยากคืออะไรลูก
ก็คือจักรยานมันเคลื่อนที่ค่ะ
จักรยานเคลื่อนที่ตลอดเวลา
ใช่ค่ะ แล้วก็ระยะทางด้วย
ระยะทางมันคือ30 เมตรและไอ้ห่วงนะครับจากระยะที่น้องยืนเนี่ยมันถือว่าห่วงเล็กมากโจทย์นี้ยากมากครับเราให้โอกาสเคส3 ครั้ง สู้นะลูก
ค่ะ
สู้นะลูก ทีมงานครับเข้าสู่ภารกิจครับ โอกาสครั้งที่1ครับ จักรยานมาแล้วครับ ไปแล้ว
โอ้ยเช็ดขอบ
ขอบขอบ
ชนขอบครับครั้งที่1
ขอบหนึ่ง นิดเดียวนิดเดียว
อย่าพับขาครับ
โอ้โห
โอ้ยนี่เอาไม่ใช่ขอบครับ
โกโป
ชนกล้องครับ ลูกแรกไม่ได้นะลูกโอกาสครั้งที่2ครับ มาแล้วครับ กะจังหวะนะลูก ไปแล้ว อุ้ย
อุ้ย
อุ้ย อุ้ย โอ้โห เต็มเต็มฮะ
เพิ่งเข้าใจคำว่ากรรมตามสนองอะค่ะ
ขอโทษนะ
เดี๋ยวทำไมกรรมการดูมีความสุขโดนหัวทีมงานเนี่ย
มันต้องโดนบ้างพี่
ผมต้องบอกนะฮะว่าต้อง
มันต้องโดนบ้างมันจะได้สำนึก
ยังไงครับ
ครับ
คือมันคิดเกมยากบ้าบออะไรขนาดนี้
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ให้โดนต้องจะได้สำนึก
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ใช่ไหมพี่หอย
ผมอยากจะให้คุณซุปเนี่ยช่วยพิจารณาอะไรเป็นพิเศษสำหรับผู้ชายคนนั้นด้วย
ครับ คุณเอ
คุณเอเหรอฮะ
คุณเอ
โอ้โดนอย่างนั้นผมว่าน่าจะเอาเงินไป
ทุกวันนี้เขายังพูดรู้เรื่องอยู่ไหมคะเดินตรงไหมคะ
รักษา ด้วย
หนูไม่ได้ตั้งใจลูกเข้าใจไม่ได้ตั้งใจเป็นอุบัติเหตุนะครับ ลูกที่2ยังไม่ได้นะครับ โอกาสครั้งสุดท้ายครับทีมงานครับต่อครับ
อยากดูว่ารอบนี้เอจะขี่ยังไง
มันคงเกรงอ่ะเอาป่ะ
ไม่เป็นไรเอบอกไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรพี่แข็งแรงพี่แข็งแรง
ไม่เป็นไร
โอกาสครั้งที่3ครับโอกาสครั้งสุดท้าย ไปแล้ว อุ้ย ชนขอบครับ กรรมการครับ คือเรารู้ว่าน้องเราแม่นมาก แต่กติกาที่ตั้งไว้3ครั้งเนี่ยไม่เข้าเราก็เลยเปลี่ยนกติกาใหม่อยากรู้ว่าเขาจะเตะเข้าไหมแล้วต้องใช้โอกาสกี่ครั้ง เราก็เลยปล่อยฟรีเลยครับถ้าเตะไม่เข้าเราก็ยอมถือว่าทั้งรายการและน้องไม่ผ่านภารกิจนี้ เอาใจช่วยน้องเคสครับ ทีมงานครับชมต่อเนื่องครับ โอกาสครั้งที่4ครับ โอ้ย4ไม่ได้ครับ4ห่างเยอะครับ5 5ไม่ถึงครับ6อุ้ยโดนลำตัวครับโดนเอวครับ7 7ข้ามครับ8อุ้ย8ชนขอบ
ใกล้เคียงหมดเลยอ่ะ
มันยากตรงเคลื่อนที่เนี่ยครับ9อุ้ยโดนลำตัวอีกแล้วครับ รถเซเลยครับ10อุ้ยหลบได้ครับหลบได้
ปล่อยถึงก็ปล่อยแขน
เริ่มมีสัญชาตญาณเอาตัวรอด
แม่เลยครับ โอ้โหนี่คุณพ่อมาแล้วครับคุณพ่อมาแล้ว คุณพ่อบอกอะไรลูก
บอกว่าให้กะน้ำหนักดี
กะน้ำหนัก ให้ลงตัวกว่านี้นะลูก โอกาสครั้งที่12ครับ ทีมงานมาด้วยความมาดมั่นครับชีวิตเขาไม่เคยกลัวอะไรครับนอกจากลูกบอล มาแล้วครับ12โอ้โห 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 โอ้โห
ดีใจอะ ในที่สุด
โอ้นะครับแบบน้องเพชรดีใจครับ นี่คือพ่อบอกให้กะน้ำหนักหน่อยลูก โอ้โหนี่เท้าช่างทองครับ
ไม่มีขอบเลย
โอ้โหนี่คือซวบครับพี่โก้
อือหือ
โอ้โหจังหวะเหมาะเหม็งมากครับ
เบ๊ะเข้ามา
วันนี้เราได้พบน้องเคสในวัยที่โตขึ้นเก่งขึ้นทั้ง3ท่านรู้สึกยังไงบ้างครับ
วันนั้นน่ะที่ครูบอกว่าครูเชื่อว่าหนูไปได้ มันไม่ใช่เป็นการคาดเดาเลยนะลูกมันเป็นความเชื่อมั่นจริงๆเพราะครูสามารถรับรู้ความเชื่อมั่นจากหนูได้ และเหนือไปกว่านั้นหนูกำลังจะทำให้เด็กไทยอีกหลายคนเขายกมาตรฐานของตัวเองขึ้นมาเลยว่าเฮ้ยถ้าพี่เคสทำได้ทำไมหนูจะทำไม่ได้สู้ต่อไปนะลูกนะเราทุกคนเป็นกำลังใจให้จะรอวันที่หนูประสบความสำเร็จอย่างที่หนูต้องการนะลูกนะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ท่านผู้การครับค่าใช้จ่ายที่สเปนเนี่ย academy ของอเมริกาดูแลเรา แต่เราต้องดูแลตัวเองในการเดินทางไปสเปนครับจริงๆมีผู้ใหญ่หลายส่วนช่วยดูแลน้องเคสอยู่นะครับแต่ว่าน้องจะอุ่นใจขึ้นถ้ามีงบประมาณเป็นทุนรอนเพิ่มเติมครับและนี่คือความฝันที่พาน้องมาซูเปอร์เทนวันนี้ครับทั้ง3ท่านครับ
พวกเราทั้ง3คนให้ ผ่านค่ะ
ผ่านครับ
ขอบคุณค่ะ
เคสลูกพี่ซุปบอกเล่าเรื่องราวความมุ่งมั่น ความสามารถความฝันของหนูให้ผู้ใหญ่ King Power ทราบท่านฝากบอกว่าหนูคือทรัพยากรที่มีค่าของประเทศและฝากรายการมอบงบประมาณให้หนูใช้เป็นทุนในการเดินทางไปสเปนนะลูกนะ 30,000 บาทจาก King Power ครับ เคสลูกในวันที่หนูทำความสำเร็จได้ในวันนี้นะลูกหนูอยากบอกความรู้สึกตรงนี้กับใครมากที่สุดลูก
คุณพ่อ
อยากบอกพ่อใช่ไหมลูกหนูถอดแมสสักนิดนึงลูกจะได้สื่อสารกับพ่อชัดๆ
ก็อยากจะบอกว่าเคสสามารถทำให้พ่อภูมิใจแล้วก็ครอบครัวภูมิใจได้แล้วนะคะ โตขึ้นหนูจะเลี้ยงพ่อแม่แล้วก็ครอบครัวให้สบายค่ะ
ท่านผู้การครับนี่คือความฝันที่จะทำเพื่อครอบครัวและนี่คือแบบอย่างนี่คือเด็กที่น่ารักน้องเคสครับขอบคุณมากลูก เคสสู้ๆนะลูกสู้ๆนะลูก
หลังจากที่คว้าความฝันจากทางรายการได้สำเร็จ น้องเคสและคุณพ่อก็ได้ออกเดินทางมุ่งหน้าตามความฝันไปยังประเทศสเปน เพื่อเข้าร่วมแข่งขันฟุตบอลอย่างที่หวังไว้ครับ ซึ่งเมื่อถึงประเทศสเปน น้องเคสก็ได้รับการต้อนรับเป็นอย่างดี และยังได้มีโอกาสได้ลงสนามอุ่นเครื่องกับทีมเยาวชนชายล้วนของเอสปันยอลซึ่งน้องเคสก็ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมด้วยการซัด3ประตูในแมตช์อุ่นเครื่องนัดนี้ครับ
เขกระชากไปแล้วครับ เขกระชากไปแล้วครับแล้วดูลูกนี้ครับโอ้โห เขตมงไปแล้วครับลูกนี้ เขตมงมาแล้วครับลูกนี้
และเมื่อถึงทัวร์นาเมนต์จริง แม้น้องเคสที่ลงเล่นให้กับทีม International Prospect Academy ซึ่งแม้จะออกสตาร์ทได้ไม่สวยเท่าไหร่ในแมตช์แรก เมื่อทำได้เพียงแค่เสมอ แต่หลังจากนั้นน้องเคสและเพื่อนๆ ก็โชว์ฟอร์มไล่ถล่มคู่แข่งจนถึงนัดชิงชนะเลิศ ที่พบกับทีมบียาเรอัลทีมชั้นนำของประเทศสเปน ซึ่งถึงแม้ว่าจะถูกนำไปก่อน 2 ประตู แต่น้องเคสก็ทำแอสซิสต์และยิงประตูแซงจนทีมของเธอคว้าแชมป์ทัวร์นาเมนต์นี้ไปในที่สุด
เคทอ้าวโหเคทได้ MVP ครับโอ้โห
และนอกจากนี้ เธอก็ยังได้รับรางวัลดาวซัลโวที่สามารถยิงได้ถึง 10 ประตู รวมถึงตำแหน่งนักเตะยอดเยี่ยมในทัวร์นาเมนต์นี้อีกด้วยครับ รายการซุปเปอร์เทนขอแสดงความยินดีกับน้องเคทและขอให้มุ่งมั่นพัฒนาฝีเท้าทำตามความฝันต่อไปนะครับ
ก็ขอบคุณพี่ๆและทุกคนที่เป็นกำลังใจให้เคทนะคะ การแข่งขันครั้งนี้กลับมาไทยเคทจะพัฒนาให้ตัวเองเก่งขึ้นค่ะ แล้วก็จะพัฒนาฟุตบอลไทยให้เก่งขึ้นด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ซูเปอร์เทนทุกวันเสาร์5โมงเย็น